รอบนี้ แร่ผมใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวผมจะไปล่าสลามเพิ่มนะครับเราจะได้ทำในส่วนของเสื้อเกราะหรือไม่ก็ส่วนหัวนะที่เป็นสีทองแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปล่าสลามกัน ไหวปะวะ ไหวอยู่ไหวอยู่ขาดสลามอีกหนึ่ง โอ้เฮ้ยกูแตก มาจุดเกิดแบบรวดเร็วไงให้เกียรติเดิน <laughs> รอบนั้นเราผสมอะไรไปบ้างวะ ถ้าจำไม่ผิดจะมีสลาม2แล้วก็ เหมือนแรกโคบไลท์ผมน่าจะน้อยเกินไปวะ อ่ะอันนี้ ขอให้ออกหัวนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อเกราะผมว่าไม่น่าจะสู้ ในส่วนของเกราะของอัศวินมืดของเราได้วะ อัศลามไปอีกหนึ่ง ลุย ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ส่วนหัวขอให้ได้ส่วนหัว จัดไปนะคอม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> มาเว้ยขอให้ได้แล้วกันนะคอม ส่วนหัวส่วนหัวขอส่วนหัวขอส่วนหัว ส่วนหัวเหอะส่วนหัวเฮ้ยหัวปะ โอ้โห ดีปะวะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ได้ส่วนหัวจริงแต่ไม่รู้ว่าเป็นของอัศวินมืดหรือเปล่า ทองอลามเลยทุกคนโอ้โห น่าจะเป็นหมวกธรรมดาว่ะ โอ้โหหมวกอัศวินธรรมดา ป้องกัน53แต่ว่าราคาแพงมาก